สวัสดีครับ พบกับพวกเราเหมือนเดิมนะฮะ กับรายการคมชัดลึก Award Special ครับผมทางหน้าจอ Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง นะครับ ที่ยังคงกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในวงการบันเทิงแบบร้อนๆ แซ่บๆ จ้า
ค่ะ พร้อมกับอัปเดตนะคะ งานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ บอกเลยว่ามีม้วนดีๆนะคะแล้วก็มีข่าวแบบ
อืม
Exclusive Gossip มาเสิร์ฟคุณผู้ชมด้วยค่ะ
อ่า ถูกต้องนะฮะสำหรับวันนี้นั้นประเด็นไหนที่เป็นข่าวร้อนเราหยิบมาฝากกันเหมือนเดิม
ค่ะ
แน่นอนว่าช่วงวีคที่ผ่านมาเนี่ยหลายวันที่ผ่านมามีหลากหลายเรื่องราวมาก ส่วนวันนี้นั้นมีเรื่องอะไรบ้างติดตามเลยดีกว่าครับ ประกาศไปแล้วนะครับสำหรับงานรางวัลของคนเพลงที่อยู่คู่วงการบันเทิงไทยมานานอย่าง The Guitar Mag กับ The Guitar Mag Awards สองพันยี่สิบห้า ท่ามกลางทัพเหล่าคนดนตรีตบเท้าเข้ามาร่วมงาน โชว์สุดอลังการสุดปัง มีผลรางวัลทั้งหมด สิบเก้า รางวัลด้วยกันครับ ขณะที่ปีนี้นั้น ศิลปินที่คว้ารางวัลเยอะที่สุด ตกเป็นของหนุ่มเจฟซาเตอร์ และทีมงานจาก Wafer Record ประกอบไปด้วยรางวัล Best of Producer of the Year รางวัลที่มอบให้กับโปรดิวเซอร์ยอดเยี่ยมแห่งปี Best Male Artist of the Year รางวัลที่มอบให้กับนักร้องชายยอดเยี่ยมแห่งปี Best Album of the Year รางวัลที่มอบให้กับอัลบั้มยอดเยี่ยมแห่งปี Single Hits of the Year รางวัลที่มอบให้กับเพลงฮิตที่ได้รับความนิยมแห่งปี ซึ่งมาจากผลงานเพลงปี สองพันยี่สิบสี่ อย่างเพลงซ่อนไม่หานั่นเอง ขณะที่รางวัลอื่นๆนั้นผู้คว้ารางวัลประกอบไปด้วย โบกี้ไลออน คว้ารางวัล Best Female Artist of the Year Bus คว้ารางวัล New Wave of the Year ไลเคนคว้ารางวัล Best Boy Group of the Year ไททศมิตรคว้ารางวัล Best Band of the Year โฟร์อีฟ คว้ารางวัล Best Girl Group of the Year และ พี พี กฤษฏ์คว้ารางวัล PopularVote รางวัลที่มอบให้กับศิลปิน หรือวงดนตรีที่ได้รับความนิยมสูงสุด จากการโหวตของผู้อ่านนิตยสารจากทั่วประเทศนั่นเองครับ ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ถูกเสนอชื่อเข้าชิง และผู้รับรางวัลทุกท่านด้วย นับว่าเป็นอีกหนึ่งพลังใจให้กับเหล่าคนดนตรีได้ผลิตผลงานกันออกมา ถูกจับตามองตั้งแต่เมื่อช่วงปีที่แล้วนะครับ และสะเทือนวงการบันเทิงไม่น้อย เมื่อคิมแซรน นักแสดงสาวได้เสียชีวิตลง ซึ่งหลังจากผลชันสูตรพลิกศพเธอพบว่าเธอตัดสินใจจบชีวิตตนเอง ล่าสุดนั้นกลายเป็นประเด็นร้อนเมื่อ YouTube ช่องดังออกมาแฉเรื่องราวของเธอ โดยป้าของคิมแซรนนั้นได้กล่าวหาคิมซูฮยอนพระเอกชื่อดังว่ามีส่วนร่วมทำให้หลานสาวของเธอนั้นจบชีวิต โดยคำกล่าวอ้างของป้าของคิมแซรนนั้น ชี้ถึงความสัมพันธ์ของคิมแซรนและก็คิมซูฮยอนครับว่าคิมแซรอนเริ่มคบหาดูใจกับคิมซูฮยอนตั้งแต่ตอนอายุ สิบห้า ปี ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า และอยู่ด้วยกันนานถึง หก ปี ก่อนที่คิมแซรนนั้นจะเข้าเป็นนักแสดงในสังกัดเดียวกันกับคิมซูฮยอน และช่วยบริหารงานโดยไม่ได้รับค่าตอบแทน ต่อมาในปี สองพันยี่สิบสอง คิมแซรนได้เผชิญกับคดีเมาแล้วขับ ซึ่งต้นสังกัดเองก็ช่วยจ่ายเงินค่าปรับ เจ็ด ล้านวอนให้กับเธอ โดยที่เธอไม่ขอ ซึ่งคิมแซรนนั้นรู้สึกขอบคุณมาก บอกว่าจะพยายามหาเงินมาคืนให้ ในปี สอง พันยี่สิบสี่ คิมแซรนนั้นได้รับใบแจ้งหนี้ชำระหนี้จำนวนนี้จากบริษัท เธอจึงพยายามติดต่อคิมซูฮยอนหลายครั้ง แต่ก็ไม่ได้รับการตอบกลับ ทำให้เธอนั้นรู้สึกโดดเดี่ยวและกดดันมากด้วยปัญหาทางการเงิน ในขณะที่ช่วงนั้นคิมแซรนได้ออกมาโพสต์สตอรี่ภาพแนบชิดกับคิมซูฮยอน ในตอนที่ซีรีส์นั้นโด่งดัง เพราะหวังว่าคิมซูฮยอนจะตอบกลับมา ซึ่งตอนนั้นนักแสดงสาวบอกว่าจะออกมาแถลงแต่ก็เงียบหายไป ต่อมาครับคิมแซรนนั้นไม่สามารถจ่ายเงินในส่วนนี้ได้ และเครียดจากปัญหาทางการเงิน รวมถึงความกดดันทางสังคม ก่อนจะเสียชีวิตตรงกับวันเกิดของคิมซูฮยอน ในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และป้านั้นได้กล่าวโทษว่าเขาเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้หลานสาวของเธอนั้นทุกข์ใจ ป้ายังกล่าวอ้างต่อครับว่าทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตนั้นมีหลักฐานมากมาย ซึ่งเป็นรูปเกี่ยวกับความสัมพันธ์ หก ปีของทั้งคู่ และออกมาเปิดเผยให้กับโลกได้เห็นกันสำหรับช่อง YouTube ที่ออกมาเปิดประเด็นนั้นขึ้นชื่อเรื่องการแชร์เรื่องฉาวของเหล่าดารา ล่าสุดออกมาข่มขู่จะยื่นฟ้องคิมซูฮยอน โดยกล่าวอ้างครับว่ามีความสัมพันธ์กับผู้เยาว์เพราะทั้งคู่อายุห่างกัน สิบสอง ปี ขณะที่คนในโลกออนไลน์ฝั่งเกาหลีนั้นได้แสดงความเห็นว่าคิมซูฮยอนอาจจะมีความผิดจริง แต่บางคนมองว่าช่องดังกล่าวนั้นเป็นช่อง YouTube ที่ไม่น่าเชื่อถือ และมักใช้ข่าวลือบิดเบือนความจริงเพื่อเรียกยอดวิวและล่าสุดเนี่ยนะครับต้นสังกัดของพระเอกดังคิมซูฮยอน ออกมาแถลงการปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา และประกาศเตรียมดำเนินคดีทางกฎหมาย ต่อผู้เผยแพร่ข่าวดังกล่าวด้วย และยังบอกว่าเรื่องนี้เป็นการบิดเบือนความจริง และขอให้ทุกคนนั้นหยุดเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จสำหรับเรื่องนี้ครับเรียกว่ายังไม่จบง่ายๆนะฮะสำหรับกรณีของฉลามจัดกับผู้ใหญ่ใจดีที่โต้กันไปมาสรุปแล้วเนี่ยเป็นอะไรกันจากกรณีของเจ้าชายอลาดินและเจ้าหญิงอินฟูหลังจากที่เพจดังนั้นนะฮะออกมาเล่านิทานแฉเจ้าชายอลาดินเปเจ้าหญิงอินฟูแต่ติดหนี้กิ๊กเก่าหลักล้านพออ่านแล้วรู้เลยว่าคือใคร งานนี้นั้นถูกโยงไปถึงคู่รักที่เพิ่งเปิดตัวกันใหม่ๆอย่างคู่ของมิกเฉลิมศรีอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังและแฟนหนุ่มที่เพิ่งเปิดตัวอย่างฉลามจัสดีกรีนักว่ายน้ำและเมื่อข่าวร้อนนี้ว่อนโลกโซเชียลทำเอาฉลามจัสนั้นทนไม่ไหวออกมาชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นพร้อมๆกับมิกเฉลิมศรีแต่ดูว่าเรื่องราวนั้นยังไม่จบเพราะล่าสุดนั้นนะครับเดือดต่อเนื่องเนื่องจากคู่กรณีนะฮะที่ชี้ว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีนั้นออกมาแฉกลับลิสต์เป็นข้อๆบอกว่าตนเองนั้นมีภาพมีคลิปพร้อมเปิดหลักฐานว่าทั้งคู่นั้นคบหากันขณะที่หลังจากที่ผู้ใหญ่ใจดีนั้นออกมาชี้แจงออกมาลิสต์เป็นข้อๆที่ดูเหมือนหนังคนละม้วนทางฉลามจัสเองก็ออกมาไลฟ์สดชี้แจงสวนกลับทันทีพร้อมกับเปิดเผยเรื่องจูบในรถและสถานะว่าเป็นอะไรกัน
ไม่ทันเขาหรืออะไรอย่างนี้หรืออาจจะรู้สึกว่า กลัวแฟนเราจะรับรู้เรื่องนี้แล้วเสียใจแล้วเราไม่อยากเสียแฟนเราไปก็เลย ถ้างั้นถ้า คู่กรณีอยากจะอยู่ก็อยู่ไปเลยในฐานะผู้จัดการแจ็คก็จะไปอยู่กับแฟนมีไปเวลาไปหาแฟนเป็นปกติ
อืม
อยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้เมื่อไหร่ก็ไป
อุ้ย
แต่ให้อยู่ในฐานะใครถามก็บอกไปว่าอยู่ในฐานะผู้จัดการ ให้เขาได้แค่นี้ แล้วเมื่อเหตุการณ์ที่ทำให้เขาอาจจะทำจุดประเด็นที่ทำให้เขาโกรธคือวันวาเลนไทน์
อืม
สิบ สี่กุมภาที่ผ่านมา สิบสี่กุมภาที่ผ่านมา
คื อ กุมภานี้เลยถูกไหมคะ
ที่ผ่านมาเขาได้มีการ บอกว่าอยากไปดูหนังด้วยในวันนี้
เออ
เสร็จเขาก็จะก็บอกว่าจะไม่ได้ตอบเขาตั้งแต่เช้าวันที่สิบสี่กุมภา เพราะจะ คิดมาแล้วว่าในวันนั้นก็คือจะ หายจากเขาไปเลย หายจากเขาไปเลยเพื่อเพื่อยุติความสัมพันธ์เลยก็ในเมื่อหนึ่งไล่แล้วก็ไม่ไปใช้วิธีว่าโอเคงั้นจะก็จะหายออกมาเลย จบ แล้วพอจะ หายไปเลยทั้งวันไม่ตอบเขาเลย ไม่ไปตามที่เขานัดมาอยู่กับแฟนจะทำสิ่งที่ถูกต้อง
แถมยังไม่หมดเท่านี้นะฮะ เพราะว่าในเวลาต่อมานั้น ทางด้านมิกเฉลิมศรีก็ได้ปล่อยซิงเกิลใหม่กับซิงเกิลที่มีชื่อว่าแค่คนคุย เรียกว่าเรื่องนี้เหล่าขาเผือกนั้นกำลังจับจ้องตากันเป็นมันเลยทีเดียวว่าจะจบลงแบบไหน